ครับสวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรายการมิตรอินทรีย์อำนาจเจริญครับเมื่อนี้ผมนาชัยสันตวงศ์ครับ เดินทางมาหาอีพ่อ
บรรจงแสงทอง
พ่อบรรจงแสงทอง ครับบ้านหยังพ่อนี่
บุงหวายตำบลสงเปือย
บ้าน บงหวายตำบลสงเปื่อย อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธร แสงทองแสงทองคือหมอลำเด้พ่อ
พี่น้องกันบ่จัก
เฮ้ แม่นบ่แสงทองคือนามคุณคือหมอลำเด้
เอออันเดียวกัน
บ่ <laughs> มื้อนี้นำมาฮอดบ้านเลยฮะ มื้อนี้
โอ้ยมาแบบ
มาแบบจู่โจม
จู่โจม
บ่ได้นัดหมายจริงๆแล้วนี่
บ่ได้กินฮอดข้าว
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเพื่อเดินทางมาหลายหม่องมื้อนี้เป็นห่วงลงมาพื้นที่ พ่อบรรจงเอาน้ำหมักนาชัยมาจากขวดแล้ว
หก
6 ขวด
แม่นบ่เออนี่ฝาหนึ่ง
6 ขวด
ครับ
ครับ
อันนี้ขวดหนึ่ง
ใส่เองบ่นี่
ใส่เองผู้เดียว
ซีดเองแม่นบ่
ทีเดียว
ถังจักลิตร
20
บอกแห้งในถัง20 ลิตรใส่จักฝาบ่
สามฝา
ใส่น้ำมะนาวบ่
ใส่น้ำมะนาวฝาหนึ่งเต็มเลย
นั่นล่ะแต่ถ้าเกิดว่านี่คือถูกต้องแล้วนี่แต่ถ้าเกิดว่าหญ้ามันเกิดว่าเขามันสูงกว่านี้อีกเฮาก็เพิ่มเป็น3 ฝา4 ฝา 5 ฝาไปอีกน้ำมะนาว2 ฝาสินะครับนี่คือเริ่มต้นนี่ ครับเขานี่ว่านเนี่ยจักเดือนนี่ครับนี่
เป็นวันที่2มั้ง
นี่2บ่ ลงมาในพื้นที่ ครับพื้นที่ตัวนี้เขา
15 ธันวานี่หว่า
พื้นที่ตัวนี้คืออันว่าเขตอย่างนี้
เขตชลประทานบ่
เป็นเรื่องนี่ผมว่าเป็นเรื่องอยู่ติดกับบ้านบุงหวายบ้านบุงหวาย
กุตกาต่อกัน
ใส่บันกุตกาทางไหน
นู่น
นี่กุตกา
เรียกกันกับนนม่วงไส้งาม
นนม่วงไส้งามโอ้เลยไปพุ่นบ่
นี่เห็นอยู่แล้วนี่
เลยจากบุงหวายนี่ออกไปทางไหนบ้านนี้
โคกจิกขมวง
โคกปะจิกขมวงเหมือนจ้อ
ย่อ มันย่อ
มันย่อ
เขายโส
อ๋อเราบ้านกว้างกูใส่บ้านมันกว้าง
มันกว้างจนเลาะไปอีก ไปเลี้ยว โรงพยาบาลหรือเลี้ยวตาท้องก็ได้
ขัดไปทางนี้ลัดไปได้อยู่บ่
ลัดกับบ่คล่อง
บ่ ตัวนี้เป็นหน้าปัง
หน้าปัง
หน้าปัง น้ำใส่คลองน้ำดูใส่ครับมาจากซี่กันบ่
มาจากซี่หลง
ซี่หลง ของอีพอจักไรอยู่นี่
ถึงสี่บ่สองให้
ประมาณใดประมาณสี่ไร
ขาดอยู่น้อยนึง
ตัวนี้
ขาดน้อย
แปลงนี่ใส่อินทรีย์ใส่น้ำหมัก
แม่
โดยตรงซีดเองพร้อม
สีแดง
อ่ะมาเบิ่งบาทนี่ ตัวนี้สีได้จักมือครับแปลงนี่
บ่เกินเก้ามือ
บ่เก้ามืออ่ะสังเกตว่าพอลงมาเบิ่งสังเกตลงนางลงเบิ่ง สังเกต
สงสัยแต่
นี่เห็นบ่บ่เหลือ เห็นบ่สังเกตห่างมันบ่ พอดึงขึ้นมาหันห่างมันสิเน่าก่อน ขาดปัดคือฮากเน่าเด้ เบิ่งดีๆ เด้ เวลา เห็นบ่ เห็นไหม ดู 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 นี่ นี่คือหญ้า เป็นหญ้าหยังพ่อนี่
พุ่มพวง
หญ้าพุ่มพวงบ่ หญ้าพุ่มพวง คันเวลาดึงขึ้นมาสิดังปัด แสดงว่าฮากมันเน่า มันขาดออกจากฮากมัน แต่คันดึงมาทั้งขึ้นมาทั้งฮาก นั่นคือมันบ่ตาย
บ่ตาย
แม่น คันตอนใดดึงขึ้นมามันสิขาดปัด นั่น นี่ เห็นบ่ มันโกนเน่าแล้ว เห็นบ่ เอากล้องมาดูใกล้ๆ อ่ะ เห็นไหม เห็นไหม นี่ไง
บ่รอด
บ่รอด คือมันเน่าจากฮากขึ้นมาแล้ว เวลาดึงเสียงดังปัดนี่คือ
ตัวนี้สิเขียวซ่างมัน
ลักษณะ เขียวก็ซ่างมัน มันจะค่อยเหงาเหงาตายมัน
ตัวนี้ไปแล้ว
ครับ ฮากตายก่อนครับ นี่คือลักษณะการตายของมัน นอกจากหญ้าพุ่มพวงแล้วมีหญ้าหยังอีกนี่
เขาเอิ้นไข่เขียดบ่ เป็นน้อยๆ
เดี๋ยวเบิ่งอยู่นี่ นี่บ่ เบิ่งอยู่นี่ เห็นบ่ไง คิดมีบ่
พุ่มพวง
ส่วนมากจะพุ่มพวง พอสังเกตว่าทางใต้ตัวนี้คือมันเปื่อยแล้ว ซุ่มหนึ่งเห็นบ่ ซุ่มเปื่อยก่อนแล้วก็มีเด้
ซุ่มไข่เขียดบ่
เออ เห็นไหม เห็นไหม สังเกตนี่ เปื่อยก่อนเลย ถ้าเปลี่ยนน้ำมาขังมันนี่ เห็นบ่ นี่ เห็นไหม นี่
เออ เปื่อยแล้ว
เปื่อยไปแล้ว เพราะหญ้าแต่ละโตมันสิตายบ่พร้อมกันไง บางโตมันตายก่อน บางโตมันสิตายช้า ตัวใดสิเปื่อยก่อนสิเน่าสิ คันพอขังน้ำสักประมาณจักอาทิตย์หนึ่งนี่ มันจะเน่า ประมาณจัก 2 อาทิตย์มันสิเน่าดำปื้อไปเลยน้ำ
อันนี้บ่ฟื้นแน่นอน
บ่ฟื้นครับ
นี่เด้
เออ ขาดอันเรื่องตายแล้วครับ ถอนมาปัดเห็นบ่ ฮากขาดปัดปัด
ตัวนี้ยัง
เออ เดี๋ยวก็ค่อยตายไปอีกครับ ตัวนี้ มันบ่เหลือดอกครับ นี่ขาดกันดึงหญ้าปัดปัดนี่ นี่คือลักษณะของการตาย อ่ะ สังเกตพาเดินไปเบิ่งอีกอ่ะ สังเกตเบิ่งกะซ่า สังเกตนี่ครับ เนี่ย เห็นบ่ ขาดปัด ดู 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 เห็นไหม
เน่า
เน่าแล้วไงฮะ เน่า รากจะเน่าก่อน ตัวนี้ฉีดไม่ถูก ถ้าฉีดไม่ถูกมันสิบ่ตาย ครับ นี่คือฉีดไม่ถูก ถ้าคอยซ้ำเอา ถ้าคอยซ้ำยังได้อยู่